สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านครับ ในส่วนของคลิปนี้นะครับมีเพื่อนๆหลายท่านนะครับไม่สามารถยืนยันตัวตนได้นะครับ ผมก็เลยอยากจะมาแนะนำวิธีการยืนยันตัวตนนะครับในการวิธีการใช้งานของ Wallet นะครับก็ขั้นตอนแรกนะครับก็เปิดที่แอปพลิเคชันมานะครับเข้ามาที่แอปพลิเคชัน แล้วก็มาตรงที่คำว่าฉันตรงนี้นะครับ ตรงที่เมาส์ผมโชว์ไว้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็มาที่คำว่า QR code slash บัญชีพร้อมเพย์ตรงนี้นะฮะ ให้เพื่อนๆคลิกเข้าไปตรงนี้ได้เลยครับมาถึงในส่วนของขั้นตอนนี้นะครับ ก็ให้เรามาจิ้มตรงที่คำว่าพร้อมเพย์นะครับ ก็อันนี้จะเป็นรูปแบบใหม่ของ True Money พร้อมเพย์นะครับเป็นทางเลือกใหม่ของการโอนเงินนะครับ เพราะว่ามันจะดีตรงที่ว่ามันฟรีค่าธรรมเนียม แล้วก็เวลาโอนเงินก็เงินเข้าทันทีคล้ายๆกับเราโอนผ่าน ATM เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับข้อดีอีกอย่างคือไม่มีขั้นต่ำนะครับ ต่อมาก็คือในส่วนของการยืนยันตัวตนนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาคลิกตรงนี้นะครับคำว่ายืนยันข้อมูลส่วนตัวนะครับ ก็ให้เราคลิกเข้าไปครับ เขาก็จะแจ้งว่ายืนยันข้อมูลส่วนตัวกับเรา แล้วก็จิ้มคำว่ายืนยันข้อมูลส่วนตัวครับ แถวแรกนะครับก็คือเลขประจำตัวประชาชน ก็คือหมายเลขบัตรประชาชนของเพื่อนๆนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้กรอกก็ให้มากรอกตรงนี้นะครับ แถวนี้แถวแรกนะฮะ ในส่วนของแถวที่2นะครับก็คือรหัสหลังบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ เพื่อว่าเป็นการ safety นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่เขาถ่ายเอกสารเนี่ยเขาจะถ่ายหน้าบัตรนะครับ ไม่ค่อยถ่ายหลังบัตรกันสักเท่าไหร่นะครับ ก็คือเราจะเห็นแต่เลข หน้าบัตรกันเผื่อเจอมิจฉาชีพไปแอบอ้างได้นะครับ รหัสหลังบัตรจึงมีความจำเป็น แล้วก็มามีส่วนร่วมในการยืนยันตัวตนของเรานะครับ ให้เพื่อนๆใส่หมายเลขหลังบัตรประชาชนของตัวเองนะครับ ตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราใส่หมายเลขบัตรประชาชนเสร็จแล้ว เราก็จิ้มคำว่า ถัดไปด้านล่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมใส่หมายเลขแป๊บหนึ่งนะฮะ ต่อไปเริ่มกันได้เลยนะครับ แถวแรกนะครับ ชื่อของเรานะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ให้มาเลือกเป็นนางสาว นางหรือนายนะครับ ให้ตรงกับบัตรประชาชนนะครับ แถวแรกคือใส่ชื่อตรงนี้นะครับ คือใส่ชื่อภาษาไทยนะครับ ชื่อแถวที่2คือนามสกุลนะครับ ที่เป็นภาษาไทยนะครับ ต่อมาคือ แถวที่3นะครับ แถวที่3นะครับเพื่อนๆไปช้าๆนะครับ เป็นชื่อ ให้ตรงกับบัตรประชาชนนะครับ ให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ในส่วนของแถวที่4นะครับ ก็ให้ใส่ ตัวนามสกุลที่เป็นภาษาอังกฤษตรงแถวที่4ตรงนี้นะฮะ ต่อไปคือวันเดือนปีเกิดนะครับ ถ้าใครนะครับมีเลขที่เกิดเป็นเลขที่2ตัวนะครับ ก็ใส่2ตัวไป แต่ถ้าเกิดใครเป็นเลขตัวเดียวต้องใส่เลข0ข้างหน้า หลังจากที่ใส่ วันแล้วก็เดือนนะครับเดือนก็เลือกเป็นภาษาไทยแล้วก็ปีเป็นพศนะให้ตรงกับพศเกิดของเราที่เป็นพุทธศักราชเลยนะครับต่อไปในส่วนของที่อยู่นะครับ ก็จะมีเขาเรียกอะไรนะ พิกัดให้นะครับแล้วจะมี dropdown ด้านข้างนะครับให้เราเลือกคลิกเข้าไปนะครับมันจะเป็นจังหวัดที่เราอยู่ ถ้าใครอยู่จังหวัดไหนก็เลือกจังหวัดที่ตัวเองอยู่นะครับอำเภอมันจะมี dropdown ให้เลือกเช่นกันนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกเขตอำเภอที่เราอยู่นะครับในส่วนของอำเภอในส่วนต่อไป dropdown ที่3แถวที่3ของที่อยู่นี่คือตำบลนะฮะ ให้เพื่อนๆเลือกตำบลที่เราอยู่เลือกตามข้อมูลที่เขาให้มานะครับ ถ้าให้เพื่อนๆพิมพ์เองมันจะไม่เข้านะครับก็ให้เราเลือกตามที่เขาเลือกให้มา ส่วนในแถวที่4นะครับนั่นก็คือ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของรหัสไปรษณีย์นะครับสุดท้ายนะครับแถวที่5อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของบ้านเลขที่นะครับบ้านเลขที่ของใครเท่าไหร่ก็ใส่บ้านเลขที่ของตัวเองไปนะครับพิมพ์เข้าไปได้เลยนะฮะ หลังจากใส่ที่อยู่ปัจจุบันของเราไปแล้วนะครับต่อไปก็คือที่อยู่ตามทะเบียนบ้านนะครับทะเบียนบ้านที่เราใช้อยู่นะครับถ้าใครยังไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับให้มาติ๊กตรงนี้นะครับเลือกจังหวัดนะครับตามทะเบียนบ้านเลยนะครับว่าเพื่อนๆอยู่จังหวัดไหนนะครับ อยู่จังหวัดอะไรอำเภอต่ออันแรกคือจังหวัดนะครับต่อไปเลือกอำเภอ นะครับแถวต่อไปเลือกตำบล รหัสไปรษณีย์ นะครับและแถวต่อมาล่างสุดก็คือบ้านเลขที่คล้ายๆกับด้านบนนะครับแล้วก็มา มีดอกดาวให้เลือกนะครับ เราก็เลือก ตามที่อยู่ของเราเลยนะฮะ แล้วก็ใส่บ้านเลขที่แถวนี้นะครับถ่ายล่างสุดใส่บ้านเลขที่เสร็จแล้วนะครับด้านล่างนั่นก็คืออาชีพของเพื่อนๆนะครับมันจะมี dropdown ให้เลือกตรงนี้นะครับใครทำอาชีพอะไรนะครับสามารถเลือกได้นะครับไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาพนักงานบริษัทเจ้าของกิจการหรือว่าอื่นๆถ้าไม่ตรงในตัวเลือกนะครับก็เลือกอื่นๆแล้วก็เลือก ด้านล่างก็เป็นสถานที่ทำงานนะครับแถวต่อมานะฮะ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆจิ้มคำว่า ถัดไปได้เลยครับหลังจากนั้นนะครับมันจะมีตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆเซ็นลายมือชื่อของคุณที่นี่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำลายเขียนลายเซ็นของเรานะครับ ก็ทัดไปตามลายเซ็นของเราเลยตรงนี้นะฮะบริเวณนี้แล้วมาจิ้มคำว่าถัดไปนะครับผมหลังจากเซ็นลายเซ็นเสร็จนะครับก็ให้เพื่อนๆมาตรวจสอบความถูกต้องนะครับในข้อมูลที่เราได้กรอกไว้นะครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่าข้อมูลของเราถูกต้องเรียบร้อยนะครับก็ให้คลิกคำว่ายืนยันตัวตนได้เลยครับเสร็จแล้วนะครับมันก็จะเด้งมาที่หน้านี้นะครับการยืนยันข้อมูลเบื้องต้นสำเร็จนะครับการยืนยันข้อมูลเบื้องต้นสำเร็จแล้วนะครับหากคุณต้องการใช้บริการพร้อมเพย์นะครับ แล้วก็สามารถมาดูวิธีการยืนยันตัวตนที่ตู้ True Money ได้เลยนะครับก็คือตามความปลอดภัยนะครับเขาจะแจ้งว่ากรุณายืนยันตัวตนของท่านโดยการเสียบบัตรประชาชนที่ตู้ True Money ก่อนใช้งานนะครับ ตามประกาศของหน่วยงานกำกับดูแลนะครับเพื่อเป็นการรักษาความปลอดภัยนะครับเราจึงต้องใช้บัตรประชาชนเสียบเข้าที่ตู้ True Money นะครับเพื่อใช้ในการ ยืนยันตัวตนของท่านนะครับ ก็เรายืนยันตัวตนจาก แอปพลิเคชันเสร็จแล้วนะครับเราก็ไปยืนยันตัวตนที่ตู้ True Money นะครับเพียงเท่านี้เราก็สามารถใช้บริการหลังจากที่เรายืนยันตัวตนผ่านตู้เสร็จแล้วเราก็สามารถใช้บริการพร้อมเพย์ได้แล้วนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะพอจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ Subscribe กดแชร์แล้วก็ดูคลิปอื่นๆได้ที่ท้ายคลิปนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปครับสวัสดีครับ